สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดหยังนี่ก่อน
มาปลา
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะทุ่งเลาะทาหาปลาข่อนเนาะครับเนาะ ก็มาแถวๆหม่องเมื่อวานล่ะครับ จักว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งหม่องเก่าเนาะครับเนาะแล้วก็สิย่างเลาะๆหาหม่องใหม่นำครับ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดทุ่งฮอดทาแล้วครับ แดดก็แฮงๆครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเบิ่งแดดนั่นล่ะ แดดแห้งๆร้อนๆเลยครับยามกลางคืนนี่อากาศเย็นเย็น ตกช่วงเช้ามาสายๆมาเป็นจั่งใดก่อน
ร้อนมาก
ร้อนร้อนครับพี่น้องครับ
นี่เริ่มลมพัดเลยนะ
อันมีลมเนี่ยอยู่หัวกะพัดมาบางหันล่ะตะกี้ก็มิดอิมซิมอยู่ <laughs> มาครับมาลุ้นนำต้นกันก่อนครับสิมาในประมาณครับ แล้วมื้อนี้สิส่งไอ้กรลงไปคั่นเบิ่งนะครับเป็นจั่งใดนี่
สวัสดีครับ
ปลากระเดิด
คั่นหาปลาค่อเบิ่งนี่ก่อน
นี่โอ้โห จับมันก็จับยากนะน้ำหลาย
น้ำมันเยอะ
ถ้าต้องสอนอย่างเดียว
คั่นน้ำเฟี้ยงไหมครับล่ะปลาค่อมันอยู่น้ำเฟี้ยง อยู่ใต้ตอเฟี้ยง
เอา
ปลากระเดิด
หลุดที่เก่า
โอ้ปลาเข็ง
<laughs> บ่แม่น งู งูบ่เก่ง
รุด
บ่ได้ครับ
ได้บ่ล่ะ หลุดมือจ้อย
ตื่นเต้นได้ปลาเข็ง รุดเรียบร้อยแล้วเชฟ
มาเบิ่งแปลงผีกันมาสั่นน้ำมันยังหลายอยู่ ถามมาเบิ่งให้พี่เด้อ
ซ่อนได้แต่ปลากระเดิด
พี่มาเบิ่งให้พี่ให้น้ำให้พี่น้ำมันหน่อย
เอา
บ่ถังมานำหั่นพุ่นปลาคอน้อยโดดออกอยู่พุ่น
โดดไปไส
ปลากระเดิดปะ
บ่ว่ามันปลาคอน้อยแนมเบิ่งไกลๆ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง คนใต้หาปลาข่อนครับพี่น้องครับ หาปลาค่อ
จะได้สักตัวเปล่าเนี่ย
ได้จักตัวว่าปลาค่อน้อย
ได้เร็วกว่า
มาอยู่บ้านเดือนเดียวก็สิกลับภาคใต้แล้วครับไอ้ก่อน
ได้เร็ว
ช่วงก่อนเราสิกลับนะครับเนาะพาเราเลาะเต็มที่เลยก่อน แต่จะพาพี่เลาะเต็มที่เลย
เต็มที่
เอามึงใด
เออ พอว่าไรก่อนเอ่ย อยากลงไปจับน้ำเด้ไว้ผู้ใดทายให้
มาจับ
<laughs> ข้อยสิให้เจ้าคั่นเจ้าต้องคั่นอยู่หั่นล่ะ บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาตั้งไว้ มาเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางอื่นทางไกลที่เพิ่นบ่มีปลาขอนเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอยากมาจับนำเด้เป็นตาม่วนคักครับมาคั่นขี้ตมมาคั่นปลาขอนนำไอ้กอนครับนี่ บางหม่องพ้อมันขอนมันก็ขอนเอเลยนะครับมันบ่มีปลาเห็นบ่มีอันน้ำไหมครับมีแต่ปลา หม่องที่มันน้ำหลายเราก็คั่นเอาจั่งซี้ล่ะครับ ยังไดได้จักโตไป
มา ไม่ได้ตัว
มาตั้งกล้องไว้มาลุยครับบัดนี้ ได้จักโตบ่น้อ หาแล้วบ่ก็ล่ะทั้งซี้
โอ้โห
บ่ คือจังแนมมาคือจังเห็นมันอั่น ดิ้นอยู่
อือฮึ อือฮึ มีกระเป๋า อือ
แต่เดี๋ยว
ปลากระเดิด บ่ดิ้นบ่เดี่ยวคือเมื่อวานเลย นั่น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหนึ่งตัว
เพราะกันแต่โดนบ่มี
ตัวนั้นมาจีกองเราด้วยมือเลยเหรอ
<laughs> จะเฮ็ดตัวใดหลุดมือ
มึกตะกี้
บ่ซูนมือเลยเนาะ
อยากให้หมื้อนี้
อันหม้องนี้เรามาเล็มมันเด้ก็แล้ว เมื่อวานเราก็เอาไปแหน่แล้วเนาะ มื้อนี้มาคั่นหม้องเก่า มิดจัด ปานบักหอยไข่
นี่ว่าจะสอนมันโตน มันคาใจ
อุ้ย
ได้เดี๋ยว
ได้เลี้ยวมา
ว้าว มันอยู่ด้านข้าง
มันบ่ได้อยู่น้ำเลิกยังว่าอยู่ มันขึ้นมาอยู่สูงๆ นี่ตัวหนึ่งนี่ก่อน
นั่น ได้เลยกันเนี่ยตัวนึง
<laughs> อย่าหลุดมือเด้ให้จับเหรอ
แล้ว
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ได้สองตัวนี้ตัว
นี่
ได้ตัวเดียวไหม
เออ มันขึ้นมาอยู่ตั้งเทิง
ได้แล้วสองตัว
โอ้ยพี่น้องเลยบ่เห็นน้ำไปเอากล่องมาถ่ายก่อน เปิดหาเด้อเอากล่องมาถ่ายแล้ว นี่ตัวหนึ่งครับนี่ โดดนี้เด้
มันนี่เดี๋ยวเนี่ยดู
เอ้ย ก่อนหน่อยว้า
ไว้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 
<laughs> ไอ้ก่อนเออเอา
นี่ไอ3นะเท่าไหร่นี่
ใส่โอ้เป็นฝูงเลยปลากระเดิด อะไรก่อนเปิดเบิ่ง มันอยู่น้ำข้างๆ
เอาคูมาใส่
อืม
ถามเลย
ได้อยู่ตัวนี้ นี่ยังบาดมือเขาเหรอ
มองหัวกัน
เลียดคือออก
ก่อนหน้ามั่ง
ได้ตั้งตัวเลย
ว่าใส่ถุงมือไปสอนบัดเดียวเลียดออกเลย อาจจะเป็นเฟี้ยงบาดมือคิดว่า ก่อนแล้วปอดแล้วเปิดพอปลาคอน้อยอยู่นี่ครับว่างั้น ห้องกากๆอยู่ <laughs> เป็นไดตัวแรกเป็นห้องกากๆอยู่มันเปิดพอเองเป็น
สี่ตัวแรกตัวแรกเลย
นี่นะ น้ำเฟียงนั่นสิ
เดี๋ยว ไม่กล้า
มันเขียด แม่บักอย่างไง เขียดขี้นา
เอานี่
นี่หยัง เขียดขี้นา โอ้ แม่บักอย่างไงหนึ่งไหม
อาจสิได้อยู่ดีก็ได้
อืม
คือจะมีเขียดแล้ว
อุ้ย อิหยัง
อะไร
ขี้ตม <laughs> หลอน เมื่อวานข่อยกำคองูข่อยละหลอนมานี่
อะไร
นี่ตัวหนึ่ง เขียดขี้นา
เขียดดีวะ
ปั๊บ แล้วก็หน่อย เขี่ยเบิ่งน้ำเฟียง
มันก็บ่คิดสิย้านคน
อะไรพี่ก่อน
กลัว
เห็นยืนทำความเคารพอยู่ <laughs> ยืนนิ่งคักนิ่งแน่แต่ย้านงัวบ่ คือจั่งใด
กลัวมันจะเตะ
ยืนนิ่งได้ก่อน
นี่นั่นปลาอะไร ปลาอะไรชื่อไม่รู้ ปลากา
เอา เอา เดี๋ยวปลาคอ หากันนะไอ้ก่อน เดี๋ยวคือพ้อปลาคอ มันมีจักตัวก่อนคือหมานแต่ว่า
ตัวเดียว
เออ
ไปก่อนแล้วก็มา
ปลากระเดือกก็ละ หลอนอยู่บ่เซาเอาโลด ปลากระเดือกตัวใหญ่ มันจะปลาข่อ โอเค
แนมเห็นบ่ล่ะ
เป็นตามี เป็นตามี คือจั่งว่า แต่แล้วก็บ่มี อิหยัง ปลากระเดิดเด้อ เฮ้ย ไอ้ก้อน เอาถังมา ปลาข่อ เร็วๆ เร็วๆ ข่อยร้อนว่าแม่นงูอยู่บ่เซา เอกปลาข่อว่าหั่น ไปล่ะ ไปหาเบิ่งก่อน ปลาข่อน้อยตัวหนึ่งว่าหั่น นั่นๆๆๆ เฮ้ย หาง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย โดดมาสิ ได้ไป ไป มันได้แล้วเว้ย ได้เลย ว่าหายเถอะ โอ้ย ปลาหมัด นี่ๆๆๆ ของแท้ ของแท้ พี่เขาละ ปลาค่อน้อยก็มี นี่ ปึ๊บ ปลาค่อน้อย โอ้โห โอ้โห
แม่นปลาค่อ
เขียดอีนาก็มี โอ้ย ตัวบักใหญ่นี่ เขียดอีนา เขียดขี้หน้าอีกแล้ว เขียดขี้หน้าอะไรแต่ก็เหรอ เขียดขี้หน้าน้อย
น่าก็ว่าตั้งใจหา
ปลาคอน้อยปลาคอน้อย หน่อยนึงก็แล้ว มันขึ้นมาอยู่น้ำต่อเฟียงทั้งทึ่ง โดดออกซะได้ละครู
เป็นอยู่ในน้ำนะ
เออ
ไว้ในก้อนก็สิมา
พอละ โอ้ยปลาเข็งเอ้ยปลากระเดิด ว่าแต่ปลาคอ ไปครับได้เวลาแล้ว ได้เวลาหิวข้าวแล้วครับ พอสมเหมาะสมควรแล้วนะครับเนาะ แต่ปลาคอน้อยพ่อถอดว่าใส่ข้าวหลามมาเบิ่งกันนะครับ
ให้ปอทอดอยู่นะ
ได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้ทอดกินกับตำบักหุ่งอยู่
ไปกินอยู่ โอ้เขียดเขียด เขียดอย่าเต้นสูงหลาย
เดี๋ยวเอาปลามาล้างก่อนครับ ถ้ามีบวกข้วยนอนบวกข้วยนอนปะนะ
บอกค่อยนอนแล้วบ่ลง
ถ้ามีตะข้อง ตะข้องอยู่ข้างๆบ่ผิดครับ เป็นหยังบ่ผิดบ่ถูกเนาะเขาละอายนะ
จับเดี๋ยวบัด
ถ้าได้เว้าอีหยังลวงๆนี่เว้าเลยไปเลยเอาโลด
โอ้ย
ตักขึ้นมาเลย ใส่เบิ่งให้ก่อนปลาเทียบเลย อยู่ในสวิงต้องเอาน้ำตักขึ้นก่อน อ่ะขอรอลงไปตักน้ำก่อน น้ำคลองน้อยๆครับอยู่ข้างทาง แดดมื้อนี้สุดยอดเนาะขอรอเป็นจั่งใด
มัน
<laughs> ร้อนแรงขอรอว่า
ขนาดบ่ทันเข้าฮ้อนเต็มที่เลยนี่
ขนาดยังอยู่ฤดูหนาวเด้ขอรอ เดือนเมษาสิส่ำใดนี่
ออกจากบ้านไม่ได้เลย
ออกเรือนบ่ได้เลยแหละร้อนหลาย ขึ้นมาสูงๆหน่อยก่อน ย้านปลาค่อน้อยโดดออก <laughs> พอได้แกง
ลงไป
พอได้แกงอยู่ เขียดกินหน้าหน่อยได้จักโตแล้วนะพ่อเนาะ
ที่หาตัวแล้วมั้ง
แกงใส่กันกับผักกระเดดหน่อไม้ส้มเอาเท ทอดบ่นี่ปลาค่อน้อย ทอดปลาค่อน้อยกินกับตำบักหุ่งบ่
มันทันบ่
จักโมงแล้วบ่
สิบ่แวะแล้วบ่
ว่าแม่นสิแปะบ่าย 3เลยตินี่
บ่าย 3แล้วบ่
บ่ฮู้ รู้สึกว่า
มันคือสิเร็วแท้
เบิ่งแต่เว็นนี่ล่ะข้อยละ ใกล้ๆไหม รู้สึกว่าความรู้สึกไหม
บ่ายค่อยบ่าย 2บ่
ไม่รู้ตะเวนมันเอ้ยตะเวนมันนะ <laughs> ตะวันมันไปทางพุ้น
นี่เห็นบ่กลาง ประมาณบ่าย 2
เออ พุ้นตะเวนมันไปทางพุ้นก่อน ใช่ล่ะพุ้น ครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับวิกรกับท้าวขลอก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปครับถ้ามาคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจต้นกับวิกรกับน้องขลอด้วยครับกดติดตามช่อง YouTube นะครับเนาะช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟแล้วก็ช่อง YouTube ท้าวขลอศิลาราชครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ครับ